ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาเล่น Seraphine กันดีกว่า Seraphine comeback แล้วจ้า เดี๋ยวได้เจอเลย วันนี้ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็แค่จะร้องเพลงใส่ศัตรูให้แก้วหูแตกตายไปเลยนะคะ นี่แน่ ฟาร์มไปก่อน เราเน้นฟาร์มนะคะ เล่น Seraphine เราเน้นฟาร์ม โอเคเวลหกละ โอ้โอฉันเจอเหตุการณ์ค่ะ เจอประเด็นค่ะ เอ๊ะ บึม เอ๊ะ น่ารักค่ะ มีคนแก้วหูแตกตายไปแล้วหนึ่ง เดี๋ยวรอบนี้นะคะ เราจะออกลูเดนเนาะ เอ๊ะ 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 เอ๊ะครึ่งหลอดไปดิ ฉันอยากร้องเพลงใส่เชียร์เอ๊ะ โอ้แฟนนี้เลยนะคะ แฟนนี้เลยเหรอคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เบาๆเบาๆ คิดว่าฆ่าได้ไหมเนี่ย อยากรู้จัง มาสิ มาสิ มอร์กาน่ามันแอบอยู่ในป่า นี่ไง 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 โอ้โดนด้วยเหรอ เอออีกไหน อีกไหนโอ้ยตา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 ยอุ้ยมัน barrier นั่นแหละค่ะ จัดการให้เลย ขอบคุณนะคะฆ่ามันเลยนั่นแหละค่ะนั่นแหละค่ะ มีวอร์ดไหมอะ ไม่มีใช่ไหมเนี่ย ไปได้เลยนะ หรือว่ามีวะ โอเค มันโปะละ อืม นี่นะ อืม อืม โอ้ยโดน stun เหรอโอ้ยมอร์กาน่ามาจากไหนฮะ จะเน้นดันกลางละ เอาสิ เอาสิคะนี่ตอดเลยนะคะ เดี๋ยวจะมาดันให้แหกเลยนะ อุ้ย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 อะไรอะอะไรอะ แรงอยู่เด้อ เดี๋ยวเราเน้นพวกบ้างนะคะ เนี่ย มีเพื่อนมาช่วยละ มาซยีมาทำอะไร ไปค่ะไป ไปดักตบ ดักตบให้หมดนั่นแหละ เดี๋ยวช่วยตรงนี้ก่อน อืม ไปไหนละ นี่ค่ะ มาเลย มาตายเลยค่ะ เชิญไปสู่เขต แก้วหูแตกตายไปให้หมด จัดการมันค่ะ อีกไหนเลยแล้วกัน เออ ไม่ตายให้มันรู้ไปเหอะ ดันเลยค่ะ ดันเลย รีบตี เดี๋ยวเราหาล็อกขาให้ละกันอาตีก่อน แล้วก็ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ อ่ะ กลับค่ะ มาตีอีกแล้วเหรอ ระวังมาตีนะ มันแรงมาก โอ้ เดี๋ยวไปช่วย เดี๋ยวไปช่วย วิ่งหนีมาก่อน วิ่งหนีมาก่อน ได้ปะ ได้แล้วแหละ ต้องได้แล้วแหละ อืม อืม เออ ได้ assist ก็ยังดี อืมมอร์กาน่าโดนวะ ต้องตายแล้วปะ น่ารักค่ะน่ารักค่ะ โอ้ my god โอ้ย อะไรกันเนี่ย เกิดอะไรขึ้น หืม Oh gosh Oh god อืม เอ๊ะ ยังไงคะ อุ๊ยเกือบตาย เออไม่ตายด้วยว่ะ อีกนายต้องเผาตายหรือปะ ไม่ตายอยากได้บลูจังโอ้ยบลูมันเดินกลับอ่ะโอ้ยโอ้ย เออ นี่แน่ นี่แน่ โอเคถอยก่อนนะ โอ้ยเวนได้ฆ่าอีกแล้วอ่ะ อืม อีกแล้วนะ โอ้ยเวนเอาไงกับเวนคะจะฆ่ามันยังไง ตายไหมเอาไม่ตายอีกมันต้องอีกแล้วนะ อืม อืม อืมโอเค ตายละ เดี๋ยวเราเอาเวน เดี๋ยวจะรอ ulti ใส่เวนแต่มันมี คิว เอส เอส อ่ะ เออ เออบุม โอเคตายนั่นแหละ shutdown โอ้ย โดนขังอีกแล้วโอ้โอ้ เอาไงดีคะ เออ เออโอเค ยิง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  เอ๊ะ โดนไหม ไม่โดน เดี๋ยวเราไล่ทีโมดีกว่าทีโมไปไหนแล้วหนีไปไหนคะ มันต้องอยู่แถวนี้แหละ นี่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 อยู่แถวนี้อยู่นี่อยู่นี่เราต้องปา skill ไปเรื่อยๆลองปา skill ไปเรื่อยๆเอ๊ะ เดี๋ยวมันก็ตายเดี๋ยวมันก็ตายเออนั่นแหละ <laughs> อีเกมนี้ก็คือสู้ยากนะเพราะว่ามีเวนคอยยิงอยู่ เดี๋ยวเราจะต้อง ulti ใส่โอ้ยเขาไปไล่ข้างล่างกันหมดเลยอ่ะ ต้องไปช่วยก่อน โอ้โอ้โอ้มาตีมาตีมาตี ทำไงดีคะอุ๊ยเวนเวนเวน เวนเวนเวน นางโดนนะ เอ๊ะ บึ้ม โอ้ยหนี ฆ่ามัน โอเคเกือบตายอุ๊ยเวนเวนต้องอยู่แถวนี้แน่นอนเลยอ่ะ กลัวจังนี่ไงเวน หายตัวละ เอ้า อุ้ยแต่เก็บโคตรแรงเลย โอเคหลังจากที่ได้ไปเล่นเกาหลีมาเราก็รู้สึกว่า เซราฟีนมันไป support ได้จริงๆแต่ว่า มันควรจะเป็น support ที่ออกเวทอะในความรู้สึกของเรานะคะอันนี้คือเราออกของมาเพื่อทีมเลยนะออกอันนี้มาล็อกขาให้เพื่อนได้แล้วก็ออกตัด heal มาช่วยอีกจะใครหลุดคะจะใครเดินหลุดหรือเปล่าคะ อุ้ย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 ต้องมีคนแยกดันข้างล่างด้วยนะ เราจะดันกลางไปเลยเหรอกูดันให้เองก็ได้อีดอก <laughs> คือความจริงเราควรจะอยู่ไฟนะเนี่ย เป็นตัวแบบนะแต่ไม่เป็นไรฉันดันให้ก็ได้อืม ล็อกขา บุม เออบุม มันกด คิว เอส เอส หนีเลยอ่ะดันบ้านดันบ้าน เออ เออตีบ้าน เดี๋ยวเราจะรอล็อกขาเวนให้ได้ ถ้าทำได้ก็คือความเลิศ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้ยมันมีกันเวทอ่ะ เออ โอเคแต่น่าจะตายแล้วนะ เกือบตายแล้วอ่ะ เออ นั่นแหละ อย่างนั้นละค่ะ ปุ๊บ ยิงมัน อืม นิดเดียวเอง อ่ะ ตายไหม ไม่ตายว่ะ อุ้ย มอร์กาน่าแฟดมาตายคืออะไร โอเค โอเค อะไรประมาณนี้นะคะ อะไรประมาณนี้นะคะ ดันบ้าน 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 อืม อืม ล็อกขาให้แล้ว นี่แน่ นี่แน่ อ่ะ ใส่โล่เลย อืม เอาทำไมมันมีซอนย่ากันเยอะจังวะทีมนี้ เออจบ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  อืม ความสวยนะคะ ความสวย ชนะละหนึ่ง ยั่วเดี๋ยวตอนนี้เราจะลองดู Dark Harvest บ้างนะคะ ดูซิว่ามันจะเลิศไหม เปลี่ยน skin บ้างอะ Rising Star มาจ้า ส่วนตัวชอบเอฟเฟกต์การโจมตีปกติ แล้วก็เอฟเฟกต์ skill ของร่างนี้ที่สุดนะคะ อุ้ย โอเค สวัสดีจ้า โอเค bye นี่แน่ นี่แน่ ออกไป คือเราอาจจะไม่ได้เก็บ Dark Harvest ช่วงต้นเกมนะ มัน <laughs> ไม่รู้ว่ามันจะคุ้มหรือเปล่าเอามาใช้เนี่ย อุ้ยโชกาอยู่ในป่าบ้านเรา เดี๋ยวเราไปช่วยดีกว่า วิ่งไปละ มาละ ทันไหมเนี่ย โอเค เดี๋ยวเรากำลังวิ่งไป เรากำลังวิ่งไป มาละ มาละ นั่นละค่ะ เออ ไม่ตายเหรอ ถามเจ๊ง มันเหลืออีกแค่นิดเดียวเองอะ แต่ก็คือเมื่อกี้ได้ Dark Harvest มาอันนึงแล้วนะคะ ก็ถือว่าเก็บ Dark Harvest ไปเนาะ อยากลอง ulti ดูนะ ปึ้ม ปึ้ม เนี่ย แต่ว่ามันมีคนมา gank พอดีเลย ทำไงดีคะโดนลุมอีกละ อืม
Hey, bitch.
ดึงสวย
What's up, bitch?
โชกาดอยู่ทุกที่อีดอกข้างล่างโดนนะคะ แป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะ Seraphine ulti โอเค แป๊บนึงนะ ปึ๊บ นั่นละค่ะ ตายได้เลย ตายได้เลย shutdown ได้เลย ulti ยังไม่ได้ใช้นะคะ มีใครอยากแสบแก้วหูไหมคะ ข้างบนวะ ข้างบนวะ เดี๋ยวไปช่วย เดี๋ยวไปช่วย ไม่มีวอร์ดด้วย ไป นั่นละค่ะ แสบแก้วหูตายไปเลยค่ะ ไปช่วยล่างดีกว่า แต่ ulti ยังไม่มีนะคะ แต่เหมือนเขาจะบวกกันแล้วอะกำลังวิ่งไป กำลังวิ่งไป Seraphine กำลังวิ่งไป มาแล้ว นี่แหละ จัดการมัน จัดการมัน อืม ตาย ignite เผาซะเลย โอเค สวยมาก มีใครอยากหูแตกตายไหมคะ อุ้ยดึงสวยมาก อ่ะ ส่งขึ้นเสียงไป อ้าวไม่ถึง อุ้ย อุ้ยล็อกขาโดน ชิลโบมันเด้งแล้วนะ อาฟิเลียละ เออ กระโดดไปเลย อ่ะ แฟดเลยค่ะ อืม อืม เอาใครก่อนดีวะเนี่ย เอาโชกาดก่อนก็ได้ โอ้ว้าว คือแบบมันจะตายกันหมดแล้ว แต่ไม่รู้จะเอาใครก่อน อืม นั่นแหละ นั่นแหละค่ะ นั่นแหละค่ะ อืม บุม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 เอา Dark Harvest มา โอ้ โอ้ my god ฆ่าโชกาดได้สวยมาก เก็บ Seraphine เก็บ Seraphine เอ๊ะ อืม อืม คือเล่น Seraphine อ่ะ มันต้องยืนกับเพื่อนบ่อยๆ อ่ะ ไล่ล่าเลยค่ะ ไล่ล่า Seraphine เลยค่ะ อืม เลิศว่ะ เชิญไปสู่ขีดยาสโอยาสโอเฮล เอ๊ะ บุม โอ้ไม่นะคะ เพื่อนอยู่ข้างล่างอ่ะ เออ อย่าโอตายไหม โอ้คือคนละตัวกันเลยตอนเนี้ย แต่อย่าโอน่าจะตายปะ นั่นแหละ นั่นแหละ มีใครจะตายแล้ว ไม่นะคะ เข้าไปหมุน เข้าไปหมุนช่ำๆ โห ดูเลือด ปังมาก <laughs> สมิล่าคือแบบหมุนๆ ตายห่าไปหมดเลย นะคะ อยู่กับบิดแข้งดีกว่า คือ Seraphine มันชอบให้มันแบบมีตัวยืนข้างหน้า get feel ปะ สมมติถ้ามีตัวยืนข้างหน้าให้ Seraphine มันก็จะกด ulti ผ่านเพื่อนข้างหน้าไปได้อะไรเงี้ย เดี๋ยวหาจังหวะสวยๆนะคะ คิดว่าทำได้ คิดว่าทำได้ เออ เออ จังหวะสวยๆ อุ้ยเกือบตาย โอ้โห Dark Harvest โดนนะ แต่แบบมันไม่ตาย เกือบตายอ่ะ ไปช่วยที่อื่นต่อ เขาวิ่งไปไหนก็วิ่งตามอ่ะ จะเอายาโอะกันใช่ไหม อุ้ยโดนซินด้า stun อืม นี่แน่ อุ้ยแล้วยาโอะมันมาทำอะไรกับฉันเนี่ย มียุ่งอะไรกับฉันนักหนาเนี่ยฮะ ไม่กลับด้วยแหละ บอกเลย เดี๋ยวเราจะใช้ท่าสอง ปุ๊บ อืม ตอดไปก่อน อืม เออ นั่นแหละ อุ้ยอุ้ยส่ง ulti มาไซมิล่าบล็อกค่ะ เลิศว่ะ อุ้ย ดึง ฆ่ามัน อืม ได้ฆ่าด้วย เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเรารออยู่ข้างหลัง โอ้ย อะ มันมีโล่ลมอ่ะ ยาโอะมันโล่ลมอ่ะ โอ้ my god โอ้ my god สวยนะ แต่แบบตามไม่ทัน อ้าว โอ้ my god ได้ค่ะ เออ มันเกือบตายแล้วนะ ถอยก่อน ถอยก่อน ไม่ได้ละ มา เอามังกร เอามังกร ตัวที่เท่าไหร่อ่ะโอ้ย ตัวสุดท้ายแล้ว โอเค ได้ buff ไฟแล้วค่ะ อยากส่งคืนเสียงจัง แต่เพื่อนยังไม่พร้อม โอ้โอ้โอ้ดึงได้ ดึงได้ โอ้ my god นี่ค่ะ โอ้ยยาสโอะค่ะ จัดการยาโอะนั่นแหละค่ะ เออ เอาตัวข้างหน้าก็ได้ อืม เอออือตายไปให้หมด แก้วหูแตกตายกันไปให้หมด ดันกลางเลยค่ะ อ้าว กดยอมเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ เลิศมาก อะไรประมาณนี้เนาะ อ่ะ อะไรประมาณนี้ละกันนะคะสำหรับ Seraphine เนาะ ส่วนตัวคิดว่า Dark Harvest มันก็แรง Electrocute มันก็แรง เอาเป็นว่าถนัดใช้แบบไหนก็ใช้แบบนั้นละกันนะคะสำหรับวันนี้นั้นก็คงจะต้องขอตัวไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด sub ให้ช่องเราด้วยนะคะ ต้องไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย